สวัสดีครับ เจอพวกเราเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาอยู่ที่ไหนเนี่ย วันนี้เรามาอยู่ที่บางโฉลง ใช่ไหม
ใช่
บางโฉลง วันนี้เรามากินนี่ ขาหมูตั้งโต๊ะ อันนี้ร้านนี้เปิดมานานมากแล้วนะ ที่จะมาซ้ำนะเนี่ย กลับมาซ้ำ เพราะว่าครั้งนั้นเรามากินเจ็ดเดือนที่แล้วนะ ตั้งแต่เราทำคลิปใหม่ๆนะ
ใช่ใช่
ทุกอย่างไม่มีความพร้อมเลย
เออ
ตอนนั้นอะ เนี่ย วันนี้เราจะมาแนะนำ
ต้องมาลองใหม่ใช่ไหม
บะหมี่ กับ ขาหมู
โอเค
เขาเน้นที่ขาหมูกับบะหมี่เลย
แต่ร้านนี้คนเยอะทุกวัน
คนเยอะ คนเยอะ คนเยอะจริง
ปะ
ไป เจ็ดเดือนที่แล้ว มาถึงวันนี้จะเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมรสชาติเดิม
เจ็ดเดือนน่ะ เราไม่มากินน่ะ คิดดู
ถ้ามาเที่ยงมีที่นั่งวะ
ตอนนี้เรามาเร็วหน่อย
สิบเอ็ดโมง
ถ้ามาเที่ยง ถ้ามาเที่ยงคงไม่มีที่นั่งอ่ะ บอกเลยว่าร้าน
เธอจะกินอะไรวะเนี่ย
เปิดมานานมาก
เลือกเมนูไว้อ่ะ
เมนูอยู่ในหัวแล้ว
นี่วินี่ไงเมนูเต็มเลย
ดูเมนูเขาเยอะนะ เมนูเยอะ
อืมบะหมี่ขาหมูก็มีบอย
แต่ที่ เมื่อจะเน้นนี่นี่บะหมี่หมูแดงกับข้าวขาหมู
อ๋อปะ
ตั้งใจไว้ ตั้งใจไว้ บะหมี่หมูกรอบดีกว่า
เออ
ไป
มอยมอย
ผมนี่เหรอ
สว่าง
จัดไป สั่งเมนูก่อนเลย เอาอะไร ผมเอาบะหมี่หมูกรอบ
น้ำมันแห้ง
น้ำครับ แล้วก็ขาขาหมู
เนื้อหนัง
เนื้อหนัง
เอาบะหมี่เหมือนกันบะหมี่
เอาน้ำเยอะๆหน่อยนะครับ
เอาบะหมี่เหมือนกัน
อันไหนน้ำเยอะขาหมู
ขาหมู
บะหมี่หมูกรอบ
แล้วก็บะหมี่หมูกรอบอีกหนึ่ง เป็นบะหมี่หมูกรอบสอง โอเค จัดไปแล้ว
ก๋วยจั๊บก็น่ากิน
เอ้ยเขามีไหน มีไหนเมนูอยู่ที่เนี่ยเขามีทั้งก๋วยจั๊บ
ต้มมะระเขาก็อร่อย
ก๋วยจั๊บ ขนมจีนน้ำยา ต้มมะระ แต่ชื่อร้านเขาเป็นชื่อนี่ ขาหมูตั้งโต๊ะ ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมไม่สั่งหมูแดงหมูกรอบเลย
หมูแดงหมูกรอบ
เออ
เอาหมูกรอบดีกว่า หมูแดงไม่ เราเน้นหมูกรอบวันนี้
เดี๋ยวรอเนาะ
เพิ่มเพิ่ม
เดี๋ยวรออาหาร
มาครับ นี้ มากินบะหมี่ หมูกรอบ บะหมี่หมูกรอบ กับข้าวขาหมู ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อที่ข้าวขาหมู ก็ต้องสั่งข้าวขาหมูมาด้วย
ชื่อร้านเขาขาหมูตั้งโต๊ะ
ขาหมูตั้งโต๊ะ ก่อนอื่น ขอลองชิมน้ำก่อน
อืมน้ำร้านนี้เขาแบบ
โอ้โห น้ำร้อน
ร้อนมาก
หวานเจี๊ยบ
อืม
โอ้น้ำร้อนหวานเจี๊ยบเลยว่ะ
อร่อย
โดนเลย เจ็ดเดือนแล้วว่ะที่เราไม่มากินอ่ะที่ร้านเนี้ย คิดดูเด็นานมาก รสชาติก็ยังเหมือนเดิม
เคยมาอยู่รอบนึงจำได้ไหมวันนั้นจะถ่ายแต่ไม่มีที่นั่งคนเยอะมากจำได้ไหม
อ๋อแต่เราวันนั้นเราจะมาแก้มือตอนนั้นนะ แต่เราจะมาถ่ายแล้วมันแบบของมันหมด
แล้วก็มาอีกวันหนึ่งร้านปิด
เรามาสาย เออ
จำได้ปะล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาร้านปิด
ใช่ใช่เนี่ยก็มาวนอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
เนี่ยดูบะหมี่
ไง เส้นนุ่มร้านเนี้ย
ใช่ บะหมี่เขาไม่เหมือนใครนะ เขาเป็นเส้นแบบเล็กๆอืม
เส้นเล็กๆอ่ะ
เล็กๆเนี่ย นุ่มๆอ่ะ
เออ
เหนียวนุ่มอ่ะ
อืมหือคำโตเชีย ไม่ร้อนอ่ะบอย
อืม ร้อน
แต่ชอบกินร้อนๆใช่ไหม
อืม บะหมี่มันต้องร้อนๆแต่เขาปรุงเลยนะ ไม่ปรุงไม่ได้ เหมือนเดิมครับ
อืม
พริกน้ำส้ม
พริกเขาเผ็ดนะ
เผ็ดกว่านี้เราก็ลองมาแล้ว
เนี่ยบอยดูคนเนี่ย
อันนี้เริ่มกี่โมงละ
เที่ยงคืนเอ้ยสิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงละสิบเอ็ดโมงครึ่งคนเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
อืม
บอกว่าถ้าจะมากินร้านนี้ อย่ามาเที่ยง เที่ยงได้แต่ต้องรอ
เขาเหมือนบอกคนจะรู้ว่าเที่ยงคนเยอะอะ
ใช่ แต่ถ้าหลุดจากเที่ยงไปแล้วนะ
อืม
บ่ายๆนะต้องลุ้นนะ
ดูหมูกรอบเลย
หมูกรอบโห เต็มเต็มอ่ะ
คำโตมากเลยหมูกรอบอืม
อืม เต็มคำ
ลองขาหมูหน่อยดิ
เดี๋ยว โอ้โห เนี่ย
ไม่เผ็ดอ่ะบอย ใส่ไปเยอะเลยสัตว์หนอ
ไม่เผ็ดอ่ะโอ้โห เหมือนเดิมว่ะรสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลง
<laughs> รสชาติเดิมเลย
อืม อืม
รสชาตินิ่งมาก
ใช่ ลืมสั่งเกี๊ยวไปหน่อย
เกี๊ยวหมูแดงอะไรเงี้ยเนาะ
อืมลืมสั่งเกี๊ยว เดี๋ยว เปลี่ยนจาก บะหมี่ขอมาลองขาหมูเลยนะดูครับ ขาหมู อันนี้เนื้อหนังเนื้อหนัง
ไม่ได้สั่งไข่มาหรออ๋อมีไข่ให้
ฮะ
มีไข่ให้ด้วย
มีไข่อันนี้เนื้อหนัง คำเดียวก่อน เฮ้ย ขาหมูเขา ก็ไม่มีเปลี่ยนแปลง เหมือนเดิม
ได้เลย
เดี๋ยวต้องเติมพริกหน่อย
พริกอีกแล้ว
ต้องมีพริก
อันนี้พริกอะไรนะพริกขี้หนู
พริกขี้หนู กดไปสองเม็ด
แต่มาที่นี่ฉันชอบกินคากินะ
เออคากิเขาก็อร่อย
อืม
กินกับพริก ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
เออ
พริกมาเป็นสวนเลยขึ้นเลย
เมนูแนะนำ ขาหมูกับบะหมี่ เขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้ว่ามีแค่ขาหมูกับบะหมี่นะนะ
เราเคยกินน้ำขนมจีนน้ำยาปูเขาก็อร่อยนะ
ก็มีขนมจีนน้ำยาปูด้วยนะ ขนมจีนน้ำยาปู ก๋วยจั๊บน้ำข้น
แต่เขาบอกว่า ต้มยาจีนซี่โครงหมู ที่เป็นมะระ
อ๋อมีต้มอ๋อเออ
อืมเด็ดมากเขาบอก
ครั้งหน้าดีกว่าเดี๋ยวต้องมาลอง
ใช่ไหม
มันไม่เคยลองลองเมนูพวกนี้นะ
อืม
ค่ะอะไรนะ เมนูอะไรนะ กระดูกหมูอ่ะกระดูกซี่โครงหมูอ่ะ
ใช่ใช่ คล้ายๆต้มมะระแต่ว่าเป็นซี่โครง
อ๋อ
อร่อย
อืมอืม บะหมี่เขาโคตรนุ่มเลยว่ะ
แต่หมูกรอบกรอบๆนะ
ติดใจตรงเส้นเขาเนี่ยติดใจตรงเส้นเขาเนี่ย หมูกรอบไม่ได้มาชิ้นเล็กๆนะชิ้นใหญ่นะเนี่ยดูดิ
ใช่แล้วก็เยอะด้วย
เป้งๆอ่ะใช่
อืม
เยอะด้วย อืม ไม่ต้องพูดดีกว่าว่ายังไง
ไม่ต้องพูดเลยเหรอ
ต้องมาลองเอง
กินอย่างเดียว
อืม
แต่น้ำซุปร้านนี้เขาจะหวาน
ใช่เขาเน้นเป็นแบบ หวานหวานหวานนำเลย
ๆให้ดูบรรยากาศร้าน
คนเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อย
คนแน่น
ๆคนแน่น เราถึงเลี่ยงมาวันมาช่วงเวลา แบบช่วงแบบ
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง แต่ถ้าหลังเที่ยงไปมันก็เขาจะเหลือน้อยนะ บางเมนูจะไม่มีเออบางวันก็หมด
บางวันก็หมด บ่ายโมงอะหมดแล้ว
ใช่
จะบอก
บ่ายโมงกว่าๆต้องลุ้นแล้วอะว่ามีเหลืออะไรอะ
หมูกรอบกรอบมากเลย
ฮะ
หมูกรอบกรอบมาก
เออหมูกรอบเขาอร่อยกรอบเลย ให้ชิ้นใหญ่ด้วยไม่ใช่ชิ้นเล็กๆอะ
ใช่
เต็มคำอะ
อืม
เขามีข้าวหมูแดงหมูกรอบไปเนี่ยนะมีมี
อืม
ดูเดี๋ยว หมูแดงเอ้ยหมูกรอบเขาอะ โคตรเยอะอะกินไม่หมดเลย
แต่ช่วงนี้อ่ะช่วงเจนะเขามีอาหารเจขายด้วยนะ
ช่วงที่เรามากินนี่เป็นวันที่เขา
กินเจกัน
กินเจพอดี
อืม
เมนูเขาจะเยอะขึ้น
อืม มีอาหารเจ
อืมอาจจะมีคนเยอะเลย
อืม
เดี๋ยวเขาลองขาหมูต้มขาหมูที
น่าจะอร่อยนะอาหารเจอะ
ลองไหม
เอาเลย
ขาหมู
เดี๋ยวค่อยลอง
เติมความเผ็ดนะ โรยพริกเข้าไปอีกครับ เฮ้ย
อืม
ลืมเลย มันต้องใส่น้ำต้มด้วยนี่ดีกว่า
น้ำส้ม อืม
อะไรวะลืมได้ไงล่ะ ว่ามันขาดอะไรไปวะ
ขาดไม่ได้เลยค่ะ
เออขาหมูต้องมีน้ำต้มด้วยนี่หว่า เนี่ยกดเต็มเต็มพริก
อืม บางคำอยู่
อืม อร่อยสุด อร่อยสุด เนื้อหนัง
อืมพริก
เริ่มมาแล้วครับ
เหรอ
เจอครับเจอพริกเข้าไป หลายเม็ดแล้วไง เน้นเน้นใส่น้ำไปเยอะนะ ชอบน้ำเขาอะ มันจะได้ไม่ฝืดคอ
ไม่ขอน้ำซุปเขาเลยเหรอ
อืม ขอน้ำราดเขาเยอะๆไง เน้นน้ำราดลองเดี๋ยว
ลองลองกินก่อนกินเจียวอ่ะเดี๋ยวมัน
ฮะ
หายร้อนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หาร้อนจะไม่อร่อยเหรอ
ใช่
หมูจะชิ้นใหญ่ไปไหน
เยอะเกิน
ให้เยอะให้เยอะอยู่นะ
จริงต้องสั่งเป็นเกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ
เออลืมสั่งชุดใหญ่เลย ขาเกี๊ยว
เพราะว่า กินหมูแดงแล้วเอ้ยหมูกรอบแล้วเลี่ยนแล้วมันเยอะอ่ะ
เออ
เยอะมาก
ลืม ครั้งหน้าต้องมาเล่นเกี๊ยวหน่อยนะ
อืม
ครั้งนี้เอาให้เพื่อนๆดูแค่ว่าสองเมนูนี้ก่อน แค่นี้ก็จะแล้ว แต่ยังไม่เคยลองก๋วยจั๊บเขา ก๋วยจั๊บน้ำข้น
อืม เส้นเส้นใหญ่เหรอหรือเส้นม้วน
น่าจะเป็นเส้นม้วนๆอ่ะ
ก็เส้นใหญ่อ่ะเขาเรียกเส้นม้วนเนาะ
ใช่แต่วันนี้เราตั้งใจที่จะมากินเนี่ยฉันตั้งใจมากินนี่บะหมี่
อืม
กับขาหมูเลย เน้นเลยไงเน้นเลย เมนูต่อเมนูที่ต้องแนะนำอ่ะ อืม
แต่แต่ร้านนี้เขาเปิดมานานมากแล้วนะ
ครับ ขออีกคำคำไงนะ ก่อนจบก่อนจบฮะ
เปิดมานานมาก
นานอยู่หลายปีอ่ะ
อืม หลักสิบอะบอย
น่าจะสิบกว่าขึ้นอ่ะ
อืม
เกิดมานานมากอ่ะนะนานจริง เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไอ้บอกพิกัดเพื่อนๆดีกว่าเผื่อใครอยากจะมา กินมาลองกิน เขาชื่อร้านขาหมูตั้งโต๊ะ
อืม
อยู่ในซอย วัดบางฉลง อยู่ข้าง
ตรงข้ามศาลเนาะ
อยู่ข้างศาล หลวงข้างศาลพ่อพ่อคงเพชรนะ
พงเพชร
ถ้าจำไม่ผิดนะใช่นะ
อืม
ร้านนี้เปิดมานานเลย แนะนำแนะนำอีกหนึ่งร้านถ้าใครที่อยากจะมากินแบบบะหมี่ ข้าวขาหมู แล้วมีเมนูหลายเมนูให้เลือก
เยอะมาก
แนะนำ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
เยอะเมนูใช่หมูแดงหมูกรอบมีหมด
อืม
ใครอยากจะมาลองก็มาลองเลย แนะนำครับหนึ่งร้าน
ช่วงนี้มีอาหารเจด้วย
ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นอาหารเจ
ถ้าเพื่อนๆกินเจก็แบบมันได้นะ
ใช่แต่ไม่รู้แล้ว อี พี นี้เราจะลงตอนไหนไง
เนาะเออใช่
เออ อาจจะเลยช่วงเจก็ได้เราจะตอบนั้นไม่ได้เออ
อืมลืม
เพราะว่าเราจะลงคลิป ไปเราไม่ได้ว่าทำแล้วลงเลยไง
ลืมลืม
อืม
อืม
มามาแนะนำ ใครที่ชอบแนว แบบนี้ขาหมูกับบะหมี่ อีกหนึ่งร้านครับขาหมูตั้งโต๊ะ ไปเจอกัน อี พี หน้า
เดี๋ยวไป
ติดตามพวกเราด้วยนะ
พาไปกินอะไรอีกอะ
เดี๋ยวพาไปกิน
แถวเนี้ยแหละ
ที่อื่นต่อ ที่อื่นเรื่อยๆเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆไปครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย